สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้พามาดู หน้างานที่จังหวัดลพบุรีนะครับ EP ที่แล้วนะครับที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับงานขุดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ทีมงานทำรั้วเนี่ยก็กำลังทำรั้วกันอยู่นะครับ ซึ่ง ด้านหน้าเนี่ยทางลูกค้าเลือกเป็นรั้ว คาร์บอย นะครับ ส่วน รอบๆที่เนี่ยนะครับเลือกเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ซึ่งรั้วคาร์บอยเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแบบ3คานนะครับ แบบ3คานก็คือมีคาน3ตัวนะครับ บางที่ก็จะใช้คานแค่2ตัว บางที่ก็จะเป็นคานแบบ4ตัวนะครับ ซึ่งไอคาน4ตัวเนี่ยน้อยคนที่จะทำกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่นิยมจริงๆก็จะเป็น3ตัวกับ2ตัว2ตัวเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องการรั้วสูงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าให้สวยจริงๆผมว่า3คานสวยกว่านะครับ ความยาวของช่องหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตร นะครับ เสาเนี่ยนะครับ เวลาเรา ขุดหลุมฝังลงไปเนี่ย เราเจาะลึกประมาณ50ถึง70 เซนนะครับ ก็แล้วแต่ระดับพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราทำให้มันโค้งนะครับ ก็จะโค้งไปตามลักษณะของพื้นที่นะครับ เพราะว่า ตรงนี้ลูกค้าเขาได้เว้นเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นถนน สังเกตไหมครับว่าถนนตรงนี้ก็จะโค้ง นะครับ อันนี้ก็จะโค้งรับกับถนนไป ก็ เหลือฉาบนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ รอยตรงนี้ นะครับ เก็บรอยตรงนี้ ใช้ปูนเก็บนะครับ เอาปูนยาแนวนะครับ พอยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะทาสีนะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับ รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงสีจริงนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ จริงๆรั้วคาร์บอยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีขาวนะครับ มันจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่เขาทำกันส่วนใหญ่เขาจะทำสีขาวกัน อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสาเนี่ยนะครับ หรือว่าคานเนี่ยจะเป็นอัดแรงทั้งหมดนะครับ อัดแรงหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือว่าตรงนี้ลวดตรงนี้นะครับ เราจะดึงลวดด้วยแรงดึงเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นตันนะครับ แรงดึงเนี่ยใช้แรงดึงเป็นตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เสา ที่เป็นเหล็กหล่อเหล็กผูก บางคนเนี่ยเขาใช้เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็เอามาผูกเสร็จแล้วก็ขึ้นแบบใส่แบบแล้วก็เทปูนหล่อไอ้แบบนั้นเนี่ยแค่ยกขึ้นมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะหักแล้วนะครับ ซึ่งแบบนี้มีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับ ถามว่าทำไมมันถึง ด้านนี้มันจะด้านนะครับ ด้านนี้มันจะด้าน แต่ว่าด้านอื่นๆเนี่ยมันจะเนียนหมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทแบบเนี่ย เขาจะเทคว่ำไปนะครับ ด้านนี้มันเป็นด้านที่เทปูนนะครับ เพราะฉะนั้นพอปูนเนี่ยมันแห้งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปกตินะครับ มันไม่ใช่ว่า ของเขาไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับ เป็นปกติ นะครับส่วนเสานะครับเสาก็เป็นเสาอัดแรงนะครับแตกต่างยังไงนะครับเสาอัดแรงกับเสาไม่ได้อัดแรงนะครับ ต้องบอกงี้ว่าเสาอัดแรงเนี่ยจริงๆเนี่ยเสาเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรง อยู่แล้วนะครับจะเป็นอัดแรงหรือไม่อัดแรงเนี่ยความแข็งแรงก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเพราะว่ามันมีขนาดของตัวเสาเนี่ยที่มีความใหญ่ประมาณ6นิ้วได้นะครับแต่ทีเนี้ยพอเป็นอัดแรงเนี่ยลวดสังเกตไหมครับมันจะเป็นลวดแค่4เส้นแบบนี้นะครับดึงเป็น แรงดันเป็นตันเหมือนกันนะครับทีนี้ความแข็งแรงของมันก็คือพวกโครงสร้างพวกนี้ครับ มันจะแน่นนะครับมันจะแน่นมันจะไม่ค่อยลอกไม่ค่อยล่อนนะครับปูนมันจะไม่ค่อยร้าวไม่ค่อยมีปัญหานะครับแล้วก็คนเนี่ยสามารถนั่งได้นะครับคานตรงนี้บางที่เนี่ยขึ้นไปนั่งแล้วหักนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นของอัดแรงนะครับอันนี้เราเลือกใช้เป็นอัดแรงนะครับ แล้วก็ตัวของเสารั้ว นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาด3นิ้ว นะครับเสาเนี่ยยาว2เมตร นะครับแต่ว่าฝังลงพื้นไปประมาณ50เซนนะครับก็จะเหลือขึ้นมาประมาณ1.50 เมตรนะครับแล้วก็ใส่ลวดหนามนะครับประมาณ7เส้นนะครับลวดหนามเนี่ยที่เราใช้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าเขากำลังดึงลวดหนามอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดหนามนะครับที่เราใช้ นะครับซึ่งตัวลวดหนามเนี่ยนะครับ เป็นลวดที่ชุบกาวไนท์นะครับก็คือเป็นลวดกันสนิมนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ดึงแบบนี้นะครับอันนี้นะครับคือที่ขึงลวดหนามแล้วนะครับจะสังเกตเลยว่าตึงแบบนี้นะครับก็กว่าจะทำให้มันตึงได้เนี่ยลองผิด ลองถูกมาเยอะนะครับเพราะว่ามันดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับ อันนี้นะครับเราจะมีการใส่เสาค้ำ นะครับทุกๆประมาณ10ต้นเนี่ยนะครับก็แล้วแต่บางที่ก็เป็น8บางที่ก็เป็น10นะครับก็อยู่ที่ลักษณะของลวดหนาม ว่าเป็นรั้วลวดหนามหรือเป็นรั้วตะข่ายนะครับนี่ก็จะค้ำแบบนี้นะครับแล้วก็เทปูนนะครับร้อยน็อตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลวดหนาม7เส้นนะครับก็จะเต็มเลยเห็นไหมครับพอเราใส่ลวดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเต็มนะครับก็หลายๆที่นะครับตอนนี้นะครับมีลูกค้าหลายๆท่านที่ติดต่อเข้ามาให้เราเข้าไปขุดนะครับแล้วก็ให้เราทำรั้วด้วยนะครับเป็นอะไรที่กำลังทำกันเยอะมากนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยนะครับผมเองไม่ได้รับทำนะครับแต่ว่าเมื่อทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีแต่ลูกค้าถามหานะครับจนทำให้ผมเนี่ยต้องมาหาคนงานนะครับมาหาคนงานมาทำบ้างลูกน้องหายมั่งนะครับ กว่าจะสำเร็จได้นะครับก็ใช้เวลานะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า ลูกค้าเนี่ยก็ให้การตอบรับได้ดีมากนะครับชอบนะครับในการทำรั้วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาหน้า3นะครับเสาก็เป็นเสาอัดแรงเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเป็น ลวด2เส้นแบบนี้นะครับอัดแรงนะครับถ้ามันไม่ใช่อัดแรงเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะไม่แข็งแรงนะครับเวลายกเนี่ยมันพร้อมที่จะหักเนื่องด้วยมันเป็นแค่เสาหน้า3นะครับขนาด3นิ้วนะครับมันมีโอกาสหักง่ายนะครับถ้าไม่ใช่อัดแรงเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเสาเนี่ยที่เขาเลือกใช้กันก็จะเป็นเสาอัดแรงกันหมดแล้วนะครับแต่ว่า บางท่านเนี่ยไปมองราคาถูกนะครับไปมองราคาถูกซึ่งไอของราคาถูกก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับบางทีมันก็มีดีนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นเสาที่มันไม่ใช่เสาอัดแรง นะครับเพื่อเมื่อมันไม่ได้เป็นเสาอัดแรงเนี่ยต้นทุนของเขาก็จะถูกลงเขาก็สามารถรับงานได้ถูกลงนะครับแต่ว่าคุณภาพมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เอามาแนะนำนะครับให้หลายๆท่านได้ดูกันนะครับตอนนี้เราก็ เริ่มที่จะขึงลวดหนามแล้ว นะครับก็ทั้งหมดมันประมาณ20กว่าไร่นะครับก็ทำรั้วลวดหนามทั้งหมดเลย นะครับส่วนด้านหน้าก็ทำเป็นรั้วคาร์บอยก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมีงานประตูด้วยนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะทำเป็นประตูบานเลื่อนนะครับเพื่อเปิดปิดเข้าสวนตรงนี้นะครับก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสนใจนะครับอยากจะขุดโคกหนองนานะครับอยากจะทำรั้วลวดหนามรั้วคาร์บอยรั้วตะข่ายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะพาไปดูรั้วตะข่ายที่จังหวัดอุทัยนะครับเจ้านั้นเขาก็ทำรั้วตะข่ายด้วยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเรามีบริการรับทำครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขุดงานรั้วนะครับแล้วก็ปูฟางนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ